สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลงงานใหญ่กันทุกคนหนึ่งร้อยไร่นะครับสองคัน เอ็ม เก้าห้า สองคันเลยแหละ เดี๋ยวเราก็จะบรรทุกไปด้วยรถหกล้อ คลิปนี้จะเป็นปฐมบทงานใหญ่อีกแปลงนะครับ นี่ วันนี้เราจะไปด้วยผานสี่ทุกคนนี่ผานสี่ตราเพชรนะครับ นี่ผานสาม ซี เอ็ม ที ผมก็มาตั้งไว้นี่แหละ เต้นแบบนู้นลงนะไป นู้นลง นี่ครับแต่เดี๋ยวในคลิปตัดไปนะตอนนี้มันเป็นใบผานตรงนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใบผานโค้งด้วยทุกคนเราจะหาวิธีทำไงก็ได้ให้มันไถบอลรถที่สุดนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นใบผานโค้ง แต่เดี๋ยวเราไปถึงเราใส่ใบผานตรงก่อนเพราะเรารู้แล้วว่าของพี่สุธีอ่ะแกใส่ผานสาม ซี เอ็ม ที แล้วใบผานโค้งส่วนอันนี้ผานตรงรอยไถไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นใบผานโค้งด้วยทุกคน ขาตุกกุ้ยได้ปะ
ไปเลยโดนตาล่าง
พี่ตีมันมันทุกจ้างด้วยไหมขาละเท่าไหร่นี่ถ้าเกิดจ้าง
ตาหน้าครับ
ขาละพันห้าครับใช้บริการได้ เอาแค่ใน
เอาสอง
อำเภอจังหวัดตรังแล้วกัน
เก้าตรงกลาง
ต่างจังหวัดไปไหม
ไม่ไฟแล้ว
ไม่ไปใช่ไหม
เราลงถูกมั้งจ้ะ
<laughs> ขาละพันห้าครับนี่ใครจะจ้างแมคโครอะไรขึ้นรถหกล้อคันนี้ได้เลยทุกคน
มาเลย ขึ้นหรือไม่
ชิ้นเดียว
ขึ้น
อ๋อนั่นได้ได้
นี่ก็เสียของเก้าห้าคลัตช์น้ำมันมันเราใส่เกียร์ไม่ได้ทุกคนมันดับเกียร์ไม่ได้เหมือนพวกคลัตช์แห้งนะล็อกเบรกอย่างเดียวเลย ใครไม่ล็อกเบรกมือเนี่ยใส่เกียร์ดับเครื่องคิดว่าจะใช้ได้เดี๋ยวหล่นจากรถเลยนะครับใช่ไหมพี่ตีเก้าห้ามันเป็นคลัตช์น้ำมันมันไม่ทำงานถ้าเกิดว่ามันไม่สตาร์ทเครื่องอ่ะ
ครับ วองร้อนคิดถึงแล้วนะวะ
นั่น รอยรายแล้ว
มา
อ๋อบัตรบัตรธุรกิจรอยรายแล้ว
ครับพี่ แกบอกผมแปดพันนี่
เกิดมาแขนสั้น
แต่นะ แต่ว่าแต่ว่าเล่มมันไม่ได้นะพี่เล่มผมตังอยู่เลย
อ่ะโอเค
ผมผมตังอยู่สามเส้นอันนั้น
ไปรัดสเตย์ ไม่สเตย์ของพี่สุธีนี่แบบ โคตรเก่าเลยทุกคน
ลองนิดหรือไม่
หืม
ลองนิดหรือไม่
โอเค
ได้ก็อย่าเทียบที่นี่
โอเค ฮะ
ได้ก็อย่าเทียบที่นี่
เนี่ย
โอ้ยอยู่ เดี๋ยวนั่ง
นั่น เอ้า
ได้ก็ลังเลย
มาไอ้คนได้ไหมรู้ เอ้ยชีวิตลำเค็ญ
ที่จานลาวเนาะนี่นะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนใบ
เท่จานนะต้องใส่ที่กึ่งไรนะอย่าใส่ที่ยึดไม่ใช่นาย ใส่ที่จานเนี่ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนใบเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใบ
แต่ใส่ที่จานต้องใส่ที่กึ่งไรกินได้หมดเลย ให้กินแบบปนดอกนู้นเลยนะ
อืม
ผมไม่ต้องใส่เล็กๆทีนะปล่อย
เออเต้นไม่ต้องได้เลยเองนี่
ต้องเป็นการก็
โอเคครับทุกคนไปลงแปลงกันโอ้โหมันยังเลื่อนได้นะรถอ่ะเพราะว่ามันหนักหลังไงทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนักหางหลัง สี่จาน แม่เอาละครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันว่าในแปลงจะสนุกขนาดไหนทุกคนนะครับคลิปนี้แล้วเราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ